กับเพื่อนๆกลุ่มขำกลุ่มก้อนมวลมนุษยชาติที่มีความวุ่นวายแบบ 300%
จะตื่นมาแต่งหน้าใส่คอนแทคม้วนผมสภาพยนต์อะ You so beautiful
สวัสดีค่ะ คุณอยู่กับช่อง WaewterWarmer ไม่ว่าคุณจะดูคลิปนี้ตอนกี่โมง แต่ตอนนี้คือตี 5และเรากำลังจะไป khaoyai ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะไปกับเพื่อนๆกลุ่มขำ เป็นขำนี้ไม่ใช่ขำแบบนี้ เป็นกลุ่มก้อนมวลมนุษยชาติที่มีความวุ่นวายแบบ 300% อันนี้ก็อยากจะให้เตรียมใจกันไว้ก่อน ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปดูได้เลย
ถึงแล้วทุกคนมาเร็วๆ
ถึงแล้ว มาตั้งแต่กี่โมง
7:45
นัดกี่โมง
นัด8 โมงเป็นคน
เก่งมาก
ตรงต่อเวลา
ตรงต่อเวลาสุดๆ อันนี้มาถึง7:50อันนี้ขาวอะไรอ่ะฟิล์มขาว
ขาวครีม ก็เอาครีมไปก่อน
ถึงแล้ว
อ๋อขี้แล้วน่าจะสดชื่น
ฮัลโหล
ฮัลโหล ข้างหลังเปล่า
จ้า
กูกระทงแล้วจ้า
กูเป็นเหยื่อของสังคมทุกคนขอความยุติธรรมให้กูด้วย
จ้าสวัสดีจ้าโอ้ยขอโทษค่ะสวัสดีจ้า
กูยกมือไหว้เลย
พี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนแนนเลยแนนคนดี
มึงคิดว่ามึงไปนั่งสองคน ถึงละเพิ่งถึง ตื่นได้แล้ว
เมียว
อีซู
กูจะไม่เป็นคนเดียวจะไม่เป็นคนสุดท้าย
อะไรนะ
อ๋อไม่อยากไม่เกี่ยวจะไม่เป็นคนสุดท้าย
ผัวมึงไม่ตื่นผัวมึงอ่ะไม่เท่าไหร่เพราะว่ากว่ามึงจะตื่นมาแต่งหน้าใส่คอนแทคม้วนผมเลือกชุดมึงตื่นได้แล้วค่ะมึงเขานัดร้านข้าวไว้นะ
ต้นนาวมืดนั่นคือมืด
เออนั่นคือเรื่องจริงนะคะคือกูยืนจะเป็นลมอยู่ริมหน้าผา
อันนั้นคือขึ้นไปไหนอ่ะ
คือมันอะเป็นเขาที่คนอะเขาไปค้นพบว่าพระพิฆเนศอะมันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเป็นหิน ที่เป็นรูปทรงพระพิฆเนศ
อ๋อทรงดูเหมือน
เออเสร็จแล้วคนอะเขาก็เหมือนแบบขุดเจาะภูเขาว่าขึ้นไปตึ๊ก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  แล้วกูอะที่ถ่ายให้ดูก็คือกูยืนอยู่ข้างล่างใช่ไหมแล้วคือต้องขึ้นไปไหว้อีกอยู่ข้างบน แล้วคือมันก็คือต้องเดินไต่บันไดหินขึ้นไปใช่ป่ะมึงแล้วคือเขาก็เข้าใจได้ว่าเขาเจาะหินเนาะคงไม่เจาะถี่มึงนึกออกไหมเขาก็เจาะขั้นใหญ่ๆแล้วคือมันร้อนมากมึงอากาศอินเดียคนอีแก๊งที่กูไปอ่ะเขาก็รีบขึ้นกันอ่ะมึงแบบรีบรีบรีบที่จะขึ้นใช่ป่ะแต่คือกูอ่ะเป็นคนความดันต่ำอยู่แล้วแล้วกูบอกว่าไม่อย่ารีบได้ไหมเพราะว่ากูอ่ะ แบบเดี๋ยวกูกลัวกูไม่ไหวทุกคนก็เหมือนแบบมันร้อนน้องแอนไปเร็วทุกคนก็ให้กูขึ้นกูก็บอกว่าแบบกูเริ่มไม่ไหวแล้วกูก็เลยนั่งก่อนกูรู้สึกว่ากูไม่ไหวแล้วแล้วเพื่อนกูก็นึกว่าแบบมันไม่เคยเจอไงเพราะเพื่อนที่ออฟฟิศเราคิดว่าเออกูเล่นหรือเปล่าก็เลยมึงพูดอะไรหน่อยอะไรเงี้ยถ่ายคลิปก่อนมึงก็พูดเองดิกูก็ไม่ไหวแล้ว แล้วทุกคนก็บอกให้กูกินน้ำ แต่คือในตรงนั้นมันมีลิงใช่ไหมกูก็กินน้ำกูก็หยิบน้ำขึ้นมามึงยี่ลิงก็ไม่หยิบน้ำมาจากมือกูไป กูก็ไม่ได้กินน้ำใช่ไหมกูก็เอาไอ้เหี้ยช่างมึงเหอะกูก็ทนไม่ไหวแล้วคือกูไม่มีแรงจะสู้เลยกับมึงใช่ไหมแต่แล้วเพื่อนกูก็เลยเหมือนว่าเออเป็นห่วงก็เลยแกะลูกอม ก็แบบแกะอยู่ในกระเป๋าอะไรเงี้ยแล้วก็เตรียมมายื่นให้กูว่ากำอย่างเงี้ยกำมือยื่นให้กูนะกูก็กำไว้มืออีลิงก็มาแงะมือกูเอาลูกอมกูไปอีก
เพราะว่าลิงแย่
กูเลยโยนไปมึงเอาไปเลย ไม่เอาอะไรมึงเอาไปเลยเพราะว่ากูทนไม่ไหวแล้วกูจะไปเลย
ลิงมันแงะมือ
แงะมือกูมึงแล้วก็มาไต่หัวกูเดินอย่างเงี้ยคือกูนั่งอยู่ตรงหน้าผา
ไม่กลัว กลัวอ่ะ
ตอนนั้นไม่กลัวแล้วมั้ง
มึงคือตอนนั้นไม่กลัวแล้วไงคือตอนนั้นกูกลัวตายมากกว่ากูกัดกูตอนนี้กูก็ไม่สนแล้ว กูเลยนั่งจนเหมือนแบบ จนมันเริ่มดีขึ้นอ่ะกูก็เลยรีบเดินขึ้นไปหลบข้างบนกูบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าลิงกัดกูอ่ะเพื่อนกูจะกระเป๋าตก กูบอกว่ามึงแต่ว่าที่กูนั่งอยู่อ่ะคือหน้าผานะ เพราะว่าตกอ่ะใช่คือลิงกระโดดไปแล้วตกมาตก ตกลงไปในหน้าผาแทนค่ะให้ลูกกูมึงกูแบบว่าสภาพกูน่าเหี้ยมากมึงเอางี้นะ คือสภาพกูเหี้ยแบบสุดๆแบบเครื่องสำอางไม่มีแล้วอะหน้าซีดปากซีด โอ้สภาพเยินอะ You so beautiful
ทุกคนจากไทยจะสวย
เออถ้าไปจากไทยมึงสวยหมดบอกได้นี่ถ้าไปนี่ไม่ได้ไปไหนอะว่ายืนถ่ายรูปกันตรงอยู่นั้นอะ
ดารา
จริงมึงทุกคนแบบเดินกระทบไหล่กูใหญ่ You so beautiful เลย
ไม่มึงแต่คนอินเดียเขาเป็นแบบนี้ในสายเลือดจริงๆขนาดตอนที่เราถ่ายรูปกลุ่มกันแบบหน้าแบบเราพอตอนมันนานมาแล้วอ่ะก็มาขอ
ไหนไหนไหน ไหนไหน
มึงขอถ่ายรูปกูเต็มกูงง
สวย
มึง
สวยสวยจริง สวยจริง
แปลกนะคะ
แล้วยังสวยอยู่
มึงเป็นคนอินเดียปะเนี่ย
You so beautiful นะเพื่อน
ไม่คนอินเดียปะเนี่ย
You so beautiful
อันเนี้ยคือขนาด
แอนแล้วมึงใส่แว่นสองอันปะแล้วมึงถ่ายรูป
แล้วมึง
ใส่แว่นสองอันคนรูปถ่ายรูปกูเต็มกูบอกแล้วเห็นไหม
ไหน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  ถ่ายไว้สองอัน
เดินมากระทบไหล่ตอนกูเดินลง
หรือ
แว่นสายตาหนึ่งแว่นกันแดดหนึ่ง
กูว่าลำบากอยู่แล้ว
หรือว่านี่คือสิ่งที่เขาอยากถ่ายก็คือมีผู้หญิงใส่แว่นสองอันที่มาจากเอเชีย Amazing
เออหรือเปล่าอาจจะไม่ได้คิดว่ากูดัง
เห็นที่มันหมุนแล้วก็ไฟฟ้า
เราไปคว้าน่ะเหมือนคว้าเนื้อเออนั่นน่ะเก่ง
โอ้
topic ไว้
เขาปิดไว้ ยังไม่ถึง30ด้วย
เหมือนกัน ในแผนกจัดเก็บอาหาร นี่เชี่ยวชาญนี่เออ
นี่แม่ค้าอะไร แม่ค้าเก่าขายแล้วไม่รู้แต่ขายชุดไหว้เจ้าจ้ะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ Midwinter แต่ว่าอยู่ข้างในคาเฟ่ของ After You วิวดีมากๆ แต่ก็ร้อนมากๆ อันนี้คือพัดลม ที่ห้อยกับผมอยู่ <laughs> ให้มันเป่าหน้า ยม โอ้โอ้ร้อนมากๆค่ะ โอ้โอ้ ประสบปัญหาในประเทศไทย
รู้สึกว่าจะโพสท่าไหนก็สวย
สวยแน่นอน
ถึงแล้ว สวัสดีค่ะ อันนี้ห้องที่หนึ่งค่ะ ว้าว ห้องที่สอง ว้าว ว้าว มันมีแบบสองชั้นซ้อนกัน ไวฟ์ดีมากวาวา คนโสดค่ะ เอาก็สบายดี เราก็เจอกันได้ ชิลมาก ชิลหนึ่ง ชิลสอง
และแล้วมื้อเย็นก็จบกันที่หมูกระทะ handmade ที่ซื้อวัตถุดิบมาจากแมคโคร อิ่มอร่อยแถมของยังเหลือทำมื้อเช้าพรุ่งนี้ได้ด้วย
เงือกสาวผมแดง
แน่นอน เฮ้ย ตักแล้วปิดด้วยดิ เดี๋ยวมันนิ่ม
แข็ง
เออแข็ง
อาจจะงงๆกันไปบ้างแต่มื้อนี้อร่อยมากๆ ถ้าคิดว่าเราจะเข้านอนกันง่ายๆแบบนี้คุณคิดผิดมากๆค่ะ
จะเป็นคนไทยนะคะดาราไทยยอดนิยม
ได้
โอเคค่ะ พร้อม โตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์ซีศิวัฒน์ หน่อยบุษกรณเดชน์คุกิมิยะ แม็กพิรดีสงกรานต์เตชะณรงค์ เอสเธอร์สุปรียากี้ณฉัตร รุ่งอรุณ เพชรแพงทอง
นึกว่านักข่าวสายบันเทิงมาเอง แอนได้ไป 12 คะแนน
ใช้ไว้ไหนกัน
เริ่มต้นได้ดีแต่ส่วนใหญ่มักจะถามมากกว่าตอบ อ๋อมกับหมวดดาราดังสากลได้ไป 6 คะแนน
ยากเลย
วาวาทำท่าผลไม้เดาเก่งมากเอาไป 8 เสียเวลาส่วนใหญ่ทั้งคนใบ้และคนทายไปกับการขำน้ำผึ้งได้ไปแค่ 4 คะแนน เดาถูกหมดเลยแต่ไม่ใช่ซุปเปอร์ฮีโร่สักตัว 4 คะแนนจ้า เช้าแล้วจ้า เริ่มสำรวจอาหารเช้า ส่วนนี้ก็จะเป็นที่เจ้าของวิลล่าจะเตรียมไว้ให้นะคะ มีผลไม้ ขนม ชากาแฟ แล้วก็ข้าวต้ม แล้วก็
มีข้าวผัดเหรอ ซังกุงห้องเครื่อง
จัดจุกๆมาอย่างละชาม
กินกิน
เฮ้
ข้าวผัดของแอนด้วย
อันนี้ก็คือเหลือจากชาบูเมื่อวาน นี่ก็คือข้าวผัด ข้าวผัดฝีมือแม่
หุยมันมีแบบชานมที่เป็นแบบซองด้วยเหรอไม่เห็นรู้เลยอ่ะมีอะไรที่เป็นแบบซองบ้างชาเขียวมีไหม
นี่
อันนี้ก็มีครัว
ว่าอะไร
ครัวซอง
แล้วมีคอไหม
คออะไร
คอซอง
ไอ้เนี่ยมีปืน
ทำไม
ปืนลูกซอง
โอ้ยไม่ทันแล้วอ่ะไม่ทันแล้วอ่ะ
มีอะไรอีก
มีปืนด้วยนะ
ปืนอะไร
ลูกซอง
กูเล่นไปแล้ว
ปืนอะไรอ่ะ
กูเล่นไปแล้ว ก็อันใหม่ไง
กาละซองสองปีบ
เออเออเออ
กะสลองด้วย ไม่ใช่กะละซอง
ผลกับเรื่องนั้นด้วยกาละซอง
เดือนมากๆ เธอจะล้างจานให้เราจริงๆหรอ
จริง
อุ้ยขอบคุณนะ
ไม่เลยอ่ะเราแบบ ถ้าล้างไม่สะอาด
เธอก็จะโดนด่าใช่ไหม
สะอาดแน่นอน
โอเค เดี๋ยวเราช่วย
เพื่อนดู
So we are เขาสามมุก Can you see my glitter? Glitter.
ก่อนเดินทางกลับเราก็แวะเติมคาเฟอีนกันที่ Yellow Submarine นะคะ คาเฟ่ถูกออกแบบมาให้คล้ายกับเรือดำน้ำสีดำ ดูแปลกตา เพื่อนที่ชิมกาแฟบอกว่ากาแฟใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็ของหวานที่นี่มีหลายอย่างมากๆ และนี่ก็คือเรื่องราวของทริปเขาใหญ่ของพวกเรา ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังมานะคะ บ๊ายบาย